งอยู่นอกอยู่ในมันมืด
โทรศัพท์ก็เป็นสี่เหลี่ยม
งามบ่ อ้ายลูกชายเบิ่งแน่นี่ อืมน่ากินแท้อันนี้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดมื้อนี้ จักสิเป็นจังใดแลตากล้องใหม่ซ้ำมื้อนี้จักสิเห็นคนหรือบ่ บ่ชินสีชุงๆลูก โอ้ยตากล้องข่อยเนี่ยมักบวบ
อืมตังเรียบ
มีปากกา โอ้เป็นตาแซ่บแท้ เอาจับขึ้นอีกจักหน่อย อ่าแกงเห็ดไข่มดแดงมักกินแนวนี้ได้พี่น้อง มือ สบายดีป้าลุงยกสองมือเจ้านะ
สวัสดีป้าลุง
พ่อกับโชคชัยแม่บุญมาอีกแล้ว อ่ามานี่ว่าพ่อกันกับสบุญอยู่เฮือนเด้อกับโชคชัยน้อยลูกชายล่ะพี่น้องเอ้ยมานี่ทั้งเฮาสีพากัน มาแกงเห็ดกับโชคชัยเบิ่งเบิ่งเบิ่งล่ะเบิ่งโชคชัยเลยเฮียนยังมานี่ลูก
เรียนออกกำลังกาย
ออกกำลังกายพร้อมเอาเบิ่งกล้องไปลูก
กวดได้ก็กวดได้บักชิด
ในบางซิบอืม โชคชัยคนเก่งไหน
ครูครูบอกว่าหาเขียนหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งได้หนึ่ง
ให้เขียนหนึ่งฮอดร้อยโชคชัยเขียนฮอดบ่
ไอ้โมเมนต์หนึ่งฮอดร้อยครูบอกว่าให้ให้เขียนเขียนเขียนหนึ่งฮอดหนึ่งร้อยหนึ่งนะ
โอ้เขียนฮอดหนึ่งฮอดร้อยหนึ่ง บ่ เฮ็ดเป็นบ่พุ่นเบิ่งกล้องป้าลุงพุ่นลูก
เฮ็ดเป็นชื่อ
เฮียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อโดย โดยบ่เด้อ
โดย
เบิ่งสิแกงเห็ดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิให้ป้าลุงเบิ่ง มื้อนี้แกงเห็ดพี่น้องนี่ มีอ่า เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิ
โคตรเด้อมั้ง
มื้อนี้สิมาแกงเห็ดกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมคุณเบิ่งดิ
ให้เบิ่งแกงเห็ด ว้าฟดแล้ว อ่ะบัดนี้แกงเห็ดก่อน เดี๋ยวเบิ่งเฮาสิให้เบิ่งว่ามีหยังแน่ นี่พี่น้องมีอ่า
ดงนางรักนี่
อันนี้ไข่มดแดงพี่น้องสิใส่แกงเห็ด
อ๋อแขวหักแต่โน่
แม่เป้งมัน อ่าอันนี้ <laughs> น้ำขะเบือยานางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสบุญสิบ่ได้ตำแหลกมักพริกเนาะสิใส่เพราะว่าว่าสบุญบ่ได้กินเผ็ด อ่ะก่อนอื่น มีผสม
อืม
อ่ามี
อืม
ให้โชคชัยเป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เฮาสิมีแกงพี่น้องอันนี้ปลาแดก น้ำปลาแดก แกงให้ลูกให้เต้ากินนี่แหละ อันนี้เฮาก็สิมีมีบวบบวบแล้วก็ มีผักคะมีผักติ้วแล้วก็ มีผักหวานเห็นอยู่บ่ลูก
เห็น
เห็นบ่เห็นแม่นี่
อืม
เห็นบ่หน้า
เห็น
อืมเห็นบ่จานนี่
เห็น
อันนี้ของใส่
เห็นหมากบัวน้ำ
เห็นดอกบวบน้ำอืมเห็นบ่อันนี้
เห็น
ไข่มดแดงนี่นี่พี่น้องไข่มดแดง อ่ามีไข่มดแดงพร้อม
ปกติเต็มไปที
ฮะ <laughs> เอาพี่มาพี่บัดนี้มาช่องเบิ่งพี่ อืม อ่ะมึงเด้อโอ้ยอย่าอยู่ใกล้ยังเอาอีกลูกโอ้ตากล้องไม่ค่อยนี่เห็นอยู่บ่
เห็น
อืม มึงเด้อบัดนี้
ตัวสมัยสมตกแตก
โอ้ยแม่บ่มีปัญญาชื่อแล้วเนี่ย อืมโชคชัยนี่บ่ไปถ่ายคลิปไปเป็นตากล้องเนาะโชคชัย เก่งเฮ็ดก่อนเห็นอยู่บ่แม่นี่ลูก
เห็น
อ่ะโชคชัยโชคชัยยับไปทางหน้าลูก เออให้
เขียว
โอ้เก่งเฮ็ดเด้นี่
คอยบแดงยังจะเห็น
ให้เบิ่งให้เห็นหมอนำเด้อลูกเด้อ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ลูก
เห็น
อืมเอามาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่เป็นตาแซ่บแท้
ห้าสิบแปดนาที
<laughs> บ่แม่ลูกนาทีหนึงเบิ่งแม่สิให้จะเบิ่ง อืม อ่ามันนี่ตากล้องน้อยเด้มันนี่ <laughs> โชคชัยเป็นตากล้องไงมาเบิ่งใกล้ๆลูกล่ะให้ป้าลุงเพิ่นเห็นนี่น่ะ เห็นบ่อืมเอามันฟดก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวตะกี้ก็พูด
ฮะ
พูดแต่ตะกี้
เอ๊ะฟดแต่เบิ่งใส่ฟ้ามัน เก่งกับลูกชายน้อยสองคน กับเมียนก่อนบัดนี้ อืมจักหน่อยเฮากะ ยามันลูกบ่ต้องมันน่ะนะนี่ มันจักหน่อยเฮาจังสิใส่อันนี้ลงไป อ่า ใส่ผักติ้วส้ม หืม โอ้ยเป็นอย่างไรเนาะตากล้องใหม่ค่อยบัดนี้ <laughs> เห็นอยู่บ่ หืม ฮะ เห็นอยู่บ่แม่นี่ บ่ต้องนอนตั้งขึ้นลูก เอ้ยสั่นแหละ ไปบ่ไปถ่ายคลิปนะแม่ ไปจับกล้องให้ไปบ่
พอวิเสือ
ฮะ
พอวิเสือ
วินหัวเมารถบ่
ทีแล้ว
เออยามัน นี่ไม่น่าไข่มดแดงว้าคักคักคัก แจ้งอยู่บ่
แจ้ง
อืม เบิ้งโพดได้บ่ โพดแล้วโชคชัย คุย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  เก่งอยู่นอกอยู่ในมันมืด
โทรศัพท์ก็เป็นสี่เหลี่ยม
งามบ่ อ้ายลูกชายเบิ่งแน่นี่ อืมน่ากินแท้อันนี้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดมื้อนี้ จักสิเป็นจังใดแลตากล้องใหม่ซ้ำมื้อนี้จักสิเห็นคนหรือบ่ <laughs> สกใสเนาะอยู่ห่มม่วงนี่แหละนี่ กับลูกชายน้อย ตอนสกชัยให้กัน
บัวยืนนะ
เอ้ามือกล้องข่อยเมื่อยยืนว่าซั่น <laughs> ฮะบาดนี้เอาอัน อ่าฟดเด้อ
สี่นาที
แกงแบบบ้านๆนี่แหละเนี่ย ขี้ซุกเลยเด้อเอาเอามาโชคชัยมาให้ป้าลุงเบิ่งนี่ เออเบิ่งเขาฉับหลุดมือเด้อ เห็นบ่ชินชีชุงๆลูก เออโอ้ยตากล้องข่อยเนี่ยหมักบวบ
อืมตังนี้ไปอีกวะ
บ่ต้องนั่งตั้งก็ได้โอ้ย <laughs> เพื่อฉับตกหม้อน่ะเนาะ เห็นอยู่บ่
เห็น
เอายับขึ้นอีกจักหน่อย เอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่อขึ้นอีกโทรศัพท์น่ะ
บัดแม่ไปซี่ก็เห็นหน่อยเดียวบัดแม่ไปซี่ก็เห็นได้ ฉันได้หามาที่หามาที่
<laughs> เว้าไปนำผู้ตากล้องข่อย ไปเดะกันย่อขึ้นอีกลูกมันต่ำโพดน่ะ เออเด้อเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นหยัง เห็นคนหรือเห็นหมอ
เห็นคนกับหมา
อืม ป้าเด้อคักแท้บ่นี่โชคชัยเอ้ย
จะไปอีกบ่
บ่อยู่หั่นแหละอยู่หั่นแหละ สองแม่ลูกแกงเห็ด อืมกึบเนี่ย
我我小红บ่บ่อะไร
อ่ะบาดนี้สิเอาผักใส่นี่ลุกคิดดูลุกยืนอยู่สิลูกล่ะ สิมายืนอยู่สิอ้าวมือกล้องเออสั่นเด้อ อ้าวบาดโอ้ยเนาะ อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่นะ มีปากกา โอ้เป็นตาแซ่บแท้ แกงแบบบ้านๆได้นี่ เรื่องเฮ็ดกินนี่ก็สูตรไผสูตรมันเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮ็ดกินคือกันเบิดทุกคนเด้เนาะ บุญบ่อยากใส่น้ำหลายน้ำหลายมันบ่แซ่บ ไปใกล้ๆดูลูก มาใกล้ๆดู โอ้ยเนาะเห็นอยู่บ่เห็นนี่มักเชะนี่ อืม เบิ่งเบิ่ง จังซี่เบิ่งให้ป้าลุงเพิ่นเห็นน่ะพี่น้องป้าเด้อพุ่นน่ะ อึบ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 
อีมี่เคย
พี่น้องไงพักตู้ใช่ก่อน อ่าเด้อเบิ่งเบิ่งบัดนี้ คือบ่พดแท้หมอบัดนี้ลมพดนะบัดนี้ เอาไม้มาดูลูกล่ะเอาไม้มาดูแม่สิเคลียร์ นั่นแหละเคลียร์ทานก่อน อืมลูกชายข่อยนี่ ไปกินอยู่นอกบ่คืออยู่ในลม นั่นทานเอามาเมื่อวานนี่เลย เด้อ จวด อ่ะพี่น้องสิเอาไข่มดแดงใช่วันนี้ เลิกยกใช้ อืมเอาจับขึ้นอีกจักหน่อย อ่าแกงเห็ดกับไข่มดแดงมักกินแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มีปลาดอก ซื้อน้ำเขาใส่นี่ อืม แซ่บนี่ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักคักคักบาดนี่พี่น้อง มาบาดนี่เด้อ
มาพูดก็ค่อยเนี่ย
เอาไปไปบาดนี้
เดี๋ยวอีมา
มาสิเอาผงนัวใช่ก่อนมีตากล้องก็บ่ยังบ่ปานใด ผงนัวใส่จักหน้อยพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ เบิ่งบาดนี้โชคชัยเอ้ย โอ้ ว้าเธอ ไผสิว่าบ่แซ่บบาดนี้ บ่ได้เผ็ดดอกน้องใส่มักพริกเป็นหน่วย ผู้เพิ่นมักกินเผ็ดก็คือว่าแหละ อย่ามาใกล้ๆดูลูก
เอาใกล้ๆดิ
เฮ้ เออใกล้เห็นบ่
เห็น
อ้าพี่น้องเอ้ยโห โอ้ อ้าวนี่โชคชัยเบิ่งใกล้ๆอืมชงขี้แซ่บแท้นี่กินแล้วบ่
อืม
หืมโชคชัยกินเป็นบ่
บ่ค่อยกิน
อืมเดี๋ยวสิพากินน่ะ กินบ่ไข่มดแดงนี่ เบิ่งชิมก่อน อืม จี้เลย
มัน
อืม จี้เลย แซ่บเลย แซ่บแซ่บแซ่บไปพอละ ชุกเลยพี่น้องเอ้ยบะนี่ อันนี้ก็แกงเฮ็ดมื้อนี้ มา กับอยู่กับลูกไส้ล่ะ อืม อืมแกงสุกเรียบร้อยแล้วมามาพี่น้องเอ้ยบะนี่ อยากไปอยู่บ่นะแม่ถ่ายคลิป
อืม อืม ใครก็อย่าอย่าอย่าไปอยู่กับเมาโดด
อยากไปเยอะหังเมารถ อยากไปนะแม่ไปจับกล้องให้บ่
แต่กับเมาโดด
บัด มันใหญ่มาเด้ไปถ่ายคลิปนะแม่เด้อ
โดย
อ่าลองเว้าเบิ่งดูยกมือขึ้นสบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าดุง
อ่ากับโชคชัยเด้อเว้าเบิ่งดู
วันนี้ ดุงเลย
<laughs> สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าดุง
อืม มื้อนี้โชคชัยมานะแม่
วันนี้ใครมาละแม่
อืมติดตามโชคชัยแน่เด้อ
ติดตามทุกใจเด้อ
ให้กำลังใจโชคชัยกับแม่แน่เด้อ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
โชคชัย
โชคชัย
กับแม่บุญแน่เด้อ
กับแม่บุญเด้อ
เอ้ชอบไว้เด้อเฮียนเว้าเด้อลูกเด้อ อย่าลิ้นไผอย่าลิ้นไผ ฟังแน่แม่ถามนะซ้อมไว้เด้อเว้าเก่งๆเด้อ
โดย
บัดใหญ่ได้ให้ไปนะแม่เด้อหันหน้ามาพี่ลูก ตั้งใจเฮียนหนังสือเด้อ ฟังสีเว้าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
สอง
สองบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
สอง
นับมือ สองกับหนึ่งใช้กันเป็นเท่าไร หึ เอาเว้าเอาแหละ
ก็สาม
อืมเป็นสามก็เว้าดังๆเลยบัดนี้สามบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
ฮะ
สามบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
สี่
อืมเก่งสี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไร
สี่บวกหนึ่ง ห้า
ห้าบวกหกเด้เป็น
ห้าบวกหก
อันนั้นนะห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
ห้าบวกหนึ่งหก
โอ้หันหน้ามาพี่ลูกหันหน้ามาพี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบัดนี้หกบวกหนึ่งเป็นเท่าไร
หกบวกหนึ่ง เป็นเจ็ด
เก่ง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 บัดนี้เจ็ดบวกหนึ่งเด้
แปด
แปดบวกหนึ่งเด้
เก้า
เก้าบวกหนึ่ง
สิบ
โอ้เก่งเก่งเก่งสิบบวกหนึ่ง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบวกหนึ่ง
สิบสอง
สิบสองบวกหนึ่ง
สิบสาม
สิบสามบวกหนึ่ง
สิบสี่
สิบสี่บวกหนึ่ง
สิบห้า
สิบห้าบวกหนึ่ง
หก
สิบหกบวกหนึ่ง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบวกหนึ่ง
สิบแปด
สิบแปดบวกหนึ่ง
สิบเก้า
สิบเก้าบวกหนึ่ง
ยี่ สาม
โอ้ เก่งเก่งเก่งอู้อะตบมือตบมือเออให้ชิปเด้อขอนี่เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเฮียนใหม่เด้อ
สอง
นี่อ่ะพี่น้องเอ้ยเก่งเฮ็ดสุกแล้วเนาะก็เลยให้โชคชัยนับโอ้ยสิขี้ไฟออกได้บัดนี้เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนพี่น้องคือฝนสิตกแท้อันนี้เบิ่งป้าสิให้เบิ่งมะม่วงน้อยก่อนบ่ดกปานใดต้นนี่โอ้ต้นน่ะดกพี่น้องเบิ่งสิมาเบิ่งมาเบิ่งพี่โชคชัยค่ำนี่เด้อนี่เด้ออ่ะแกงเฮ็ดสุกแล้วแต่ว่าบัดกินข้าวนี่บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าแกงสุกแล้วนี่ว้าเบิ่งนี่มะม่วงไข่นี่ซ้ำกระดกกระเดี่ยแท้มันนะมันสิจับอยู่บ่โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่มะม่วงสังกระดักกระดอแท้อันนี้โอ้อ๋อมันดกคักดกแน่แท้เบิ่งแน่บูมื้อนี้ครึ้มฝนสิตกเด้อมื้อนี้โอ้นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกมื้อนี้อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวช่างสบุญกะสิถ่ายประมาณนี้แหละเนาะสิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนอ่าสบุญบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อกินข้าวเนาะอ่ะลงแต่ต้นมะม่วงกะมาพ้อต้นมะเพ็ดพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ่าปลูกมะเพ็ดป้าแล้วปลูกมะเพ็ดเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วนี่เด้อืมอันนี้ก็ได้อ่ะมะเขือกำลังเป็นดอกมะเพ็ดแล้วดกดกเด้นี่เห็นไหมปลูกมะผักบัวอันนี้หมักเด่นน้อยกำลังเป็นหมากปลูกพอได้กินนางไอ้ยามนี่บ่ได้ปลูกหลายดอกผักบัวผักตังชายเดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นมะพริกทั้งนั้นเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวพี่น้องต้นมะเพ็ดอ่า <laughs> สี่เดี๋ยวต้นมะเพ็ดก็บ่ได้ปลูกหลายดอกนี่เด้อ่าให้พ่อจะได้กินกำลังงามอืมอ่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไอ้คลิปนี้สบุญสิขอตัวลาก่อนเดี๋ยวสิเข้าไปทางในไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะอ่ะสบายดีป้าลุงเนี่ยลูกสิจบคลิปเลย
สบายดีป่ะลุง
อืมสบายดี